KNFC ลุงเงาะเจาะบาสขอกราบสวัสดีแฟนบาสเกตบอลครับแล้วก็แฟนๆของ KNFC ด้วยลุงเงาะเจาะบาสก็กลับมาเรียบร้อยครับวันนี้จะมาวิเคราะห์บาสเกตบอลวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 258 ตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มเจอแล้วครับผู้เข้ารอบของสายตะวันตกและสายตะวันออกจะเป็นคู่ชิงของสายครับเกมนี้ก็อาจจะเป็นศึกตัดสินเลยก็ว่าได้ครับตอนนี้บาสเกตบอลจะเข้มข้นขึ้นมากครับจะมีแค่อย่างน้อยวันละ1คู่ด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์ของลุงเงาะนะครับก็ไปฟังสิ่งดีๆที่อยู่ในกลุ่มของ KNFC กันเลยดีกว่าเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นพฤษภาท้ารวยครับลุงเงาะแจก iPad ถึง5เครื่องต่อ1สัปดาห์ครับ1เดือนนี่คิดดูว่าแจกไปถึง20เครื่องเลยครับเงื่อนไขกิจกรรมเนี่ยก็เข้าไปดูได้ครับถ้าเข้ามาถามครับมีเงินสดด้วยนะครับไม่ใช่มีแต่ iPad อย่างเดียวมีเงินต่างๆมากมายกิจกรรมทายผลฟุตบอลก็ยังมีเช่นเดิมครับได้ลุ้นสูงสุดถึง1ล้านคอยอันนี้ล่าสุดก็น่าจะเป็นทายคู่นิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลครับจัดเล่นกิจกรรมกันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ coin ที่เราสะสมมาหรือว่าเป็นการเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับก็เอามาแลกเป็นนาฬิกาแว่นตาแท็บเล็ต หมุนเวียนกลับไปเป็นเครดิตก็ได้ครับโดยเฉพาะตอนนี้ครับ PlayStation 5 Pro ครับลดถึง 30% เลยก็เอา coin มาแลกได้แต่มีกิจกรรมหนึ่งครับที่ลุงเงาะอยากจะแนะนำจริงๆครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกของ KNFC ครับท่านเข้ามาเช็คอินเท่านั้นครับ1สัปดาห์เนี่ย100 coin 1เดือนเนี่ยท่านได้เต็มๆถึง400 coin เอามาแลกเปลี่ยนเอามาสะสม coin กันต่อไปได้เลยถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีจริงๆครับสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มของ KNFC ลุงเงาะเจาะบาส มาเข้าเรื่องบาสเกตบอล NBA กันเลยดีกว่าครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าต่อจากนี้จะเหลือแค่ NBA วันละคู่ครับก็ถ้าใครชนะในรอบนี้ของคู่นี้นะครับก็จะไปชิงแชมป์ของสายตะวันออก แต่มาพูดถึงเกมนี้ก่อนเลยดีกว่าครับนิวยอร์กนิกเนี่ย เจอกับทางด้าน boston celtics เป็นเกมที่ 6 แล้วครับอาจจะเป็นศึกตัดสินเลยก็ได้นะครับเพราะว่าทางด้านนิวยอร์กนิกเนี่ยก็ถือว่าต้องชนะแล้วครับไม่งั้นเกมหน้าเนี่ยต้องไปเยือนทางด้านบ้าน boston celtics ด้วยก็ถ้าชนะได้ก็คือเข้ารอบเลยครับเข้ารอบไปชิงแชมป์ของสายตะวันออก rate อัตราต่อรองในวันนี้อยู่ที่ทางบ้านนิวยอร์กนิกครับต้องชนะประมาณ3คะแนนด้วยกัน ไล่ไปที่ head to head ก่อนเลยนะครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นนิวยอร์กนิกนะครับทำได้ดีกว่านิวยอร์กนิกชนะไป3ครั้งส่วนเซลติกเนี่ยชนะไป2ครั้งส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดที่เล่นที่บ้านนิกเนี่ยต้องบอกว่าเซลติกเนี่ยทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับเซลติกเนี่ยชนะไปถึง4เกมมีนิกชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเอง มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับนิวยอร์กนิกเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับมีแพ้ให้พิสตันครั้งหนึ่งแล้วก็แพ้ให้ทางด้าน boston celtics ในนัดล่าสุดที่เจอกันที่บ้านเซลติก ส่วนทางด้าน boston celtics เนี่ย5นัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะ 3 แพ้ 2 เหมือนกันครับก็แพ้นิวยอร์กนิก2เกมเท่านั้นเอง มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในการเป็นเจ้าบ้านของนิวยอร์กนี่เล่นในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็แพ้ให้ boston celtics ไป แพ้ให้พิสตันไปโดยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับ ส่วนทางด้าน boston celtics เล่นเกมเยือน 5 นัดหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยครับ มีชนะ 3 แพ้ 2 ด้วยกัน มาดู line up ตัวเจ็บกันบ้างครับทางด้านนิวยอร์กนิกเนี่ยก็มีเช็คฟิตครับ ก็เป็นเปอร์เซชูอาชูวาครับเป็นทางด้าน small forward ครับ คนนี้ก็ต้องเช็คฟิตดูว่าพร้อมจะลงหรือเปล่า ส่วนคนอื่นก็ไม่มีครับเจ็บยาวก็ไม่มี ทางฝั่งทีมเยือน boston celtics ครับข่าวร้ายสุดๆ ก็น่าจะเป็นทางด้านpower forward ตัวหลักของทีมครับเจสันไททัมครับก็เอ็นข้อเท้าฉีกไปเรียบร้อยนะครับก็ได้แต่นั่งดูเพื่อนเล่นที่โรงพยาบาลเท่านั้นเองครับ ส่วนตัวอื่นก็ยังไม่มีปัญหาครับ ก็พร้อมลงทุกคนหนึ่งแล้วก็ตัวเจ็บยาวๆทางด้าน boston celtics ก็ไม่มีด้วย5 line up ตัวจริงก็มาเรียบร้อยครับ ทั้งสองฝั่งเลยไปดูที่เจ้าบ้านก่อนเลยครับ point guard เนี่ยใช้เจเลนบันสัน shooting guard เป็นมิคาวบิดเจต small forward เป็นจอร์ดฮาร์ด power forward เป็นโอจีอาบูดุยเซนเตอร์ก็เป็นคาวแอนโทนีทาวครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหลักแล้วครับ ก็ชุดเดิมชุดนี้ก็ใช้กันมาตั้งแต่เริ่มเพย์ออฟแล้วก็ตัวจริงในฤดูกาลปกติด้วย ส่วนทางฝั่งทีมเยือนก็ใช้ชุดตัวจริงที่เหมือนกันนัดที่แล้วครับ ที่ไม่มี power forward อย่างเจสันไททัมครับ เริ่มที่ point guard ก็ใช้เดลิกไว้ shooting guard ใช้จลูฮอลิเดย์ small forward เป็นเจเลนบาว power forward เป็นอัลฮอร์ฟอร์ด เซนเตอร์เป็นคริสตาโพซิงกิสชุดนี้ก็ถือว่านัดที่แล้วเล่นได้ดีครับ แล้วก็เล่นในบ้านของเซลติกก็ยังยื้อเวลาที่จะชนะทางด้านนิวยอร์กนิกมาได้นะครับ เพื่อให้ต่อซีรีส์ที่ 6 ในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ลงตัวอยู่แล้วครับ ชุดนี้แชมป์เก่าแต่ขาดแค่ตัวทำแต้มหลักอย่างเจสันเททัมเท่านั้นเอง แนวทางของลุงเงาะในคู่นี้ครับ เจ้าบ้านนิวยอร์กนิกเนี่ยต้องชนะประมาณ 3 คะแนนลุงเงาะบอกว่าน้อยถึงขั้นแบบว่าน้อยนิดมากเลยครับ ขายบ้านไปก็ว่าได้ครับ ให้ไปฟังที่ลุงเงาะจะบอกนะดูจากเหตุผลแล้วก็ปัจจัยครับ นัดที่แล้วที่ทางด้านเซลติกเล่นในบ้านเนี่ยลุงก็คิดว่าน่าจะจบเกมแล้วก็ปิดไปแล้วว่านิกจะปิดซีรีส์ไปแล้วครับ แต่เป็นทางด้านเดินลิกไว้แล้วก็เป็นเซนเตอร์สำรองครับก็ชื่ออะไรจำไม่ค่อยได้ครับสองคนนั้นนะมีบทบาททำให้ทางด้าน boston celtics เนี่ยเล่นแล้วก็มีคะแนนที่ทำให้นิวยอร์กนิกไล่ไม่ทันครับ แต่เกมนี้มันแตกต่างกันครับเขาคิดว่านิวยอร์กนิกมันเล่นขายตั๋วด้วยครับ คิดว่าเกมนี้ยังไงก็เอามาในบ้านดีกว่าครับชัวร์ๆแล้วเชือดนิ่มๆ แล้วก็ส่งเซลติกกลับบ้านไปเลยครับ เกมนี้ดูว่าเจสันไททัมไม่มีเนี่ยมีผลแน่นอนครับ เพราะว่าตัวทำแต้มหลักจริงๆ ก็คือเททัมแล้วไม่มีด้วยวันนี้คือทางด้านนิกเนี่ยไม่เสียโอกาสในการเป็นเจ้าบ้านแน่นอนครับ ยังไงก็จำเป็นที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับ และมองว่า 3 คะแนนเนี่ยมันน้อยจริงๆครับที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านนิกเนี่ยทำได้ดีมากๆด้วยครับ ก็มองว่าให้อยู่เจ้าบ้านเนี่ยนิวยอร์กนิกได้เลยครับเกมนี้ จบไปเรียบร้อยครับแนวทางลุงเงาะเจาะบาสประจำวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 นะครับตอนนี้ต้องบอกพวกท่านอีกครั้งหนึ่งครับว่าบาสเนี่ยตอนนี้เหลือแค่วันละคู่เท่านั้นแล้วก็จะถัดไปเนี่ยก็เหลือวันเว้นวันเท่านั้นเองครับจนกว่าจะได้แชมป์ของ NBA แต่จริงๆที่เด็ดของเรามีมากกว่านี้ครับอยากได้ก็ต้องไปเอาใน KNFC ลุงเงาะเจาะบาสครับมีหลายลีกครับไม่ใช่เฉพาะแต่ NBA แต่ขอสรุปตรงนี้ก่อนเลยนะครับก็บาสเกตบอลประจำวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 ครับเกมเนี้ยเกมที่ 6 ครับน่าจะปิดซีรีส์ครับให้อยู่เจ้าบ้านนิวยอร์กนิกได้เลยครับไม่มีเกมที่ 7 แน่นอนไปนิกที่ 3 คะแนน ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคนที่ข้ามมาฟังที่สรุปเลยนะครับว่านี่คือแนวทางหน้าช่องครับยังมีตัวเต็มครับครึ่งแรกไปทางไหนครึ่งหลังมาทางไหนต้องไปเอาที่ KNFC เท่านั้นนะครับหรืออยากได้มากกว่านี้ครับเป็นบาสอินโดนีเซียบาสลีกจีนบาสลีก เวียดนามที่กำลังจะมาอะไรเงี้ยบาสยุโรปก็ยังมีด้วยนะครับต้องไปเอาที่ KNFC เท่านั้นนี่คือแค่แนวทางหน้าช่องนะครับตัว VIP หรือว่าตัวที่ว่าให้ไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งวันนะครับบาสก็มีเรื่อยๆเนี่ยต้องมาเอาในกลุ่มของ KNFC เท่านั้นโดยเฉพาะพรุ่งนี้ครับวันเสาร์เนี่ยต้องบอกว่าบาสมีเยอะมากครับมีตั้งแต่เที่ยงเกาหลีตอนบ่ายเป็นทางด้านบาสจีนตอนค่ำเป็นทางด้านบาสยุโรป แล้วลุงง้อก็มีให้ด้วยครับเป็นฟุตบอลยุโรปนะครับในกลุ่มของ AFC เนี่ยพวกท่านเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับอย่างที่บอกกันทุกครั้งครับพวกท่านแค่เข้ามาแล้วก็เปิดที่โน้ตดูแล้วก็กดตามเท่านั้นเองที่เหลือท่านก็กดสติ๊กเกอร์หมีโปรยเงินไปเลยครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันแนวทางเดียวกันสมาชิก KNFC มีแต่กดหมีโปรยเงินเท่านั้นเองครับ วันนี้ก็ไม่ขอรบกวนอะไรมากแล้วครับก็เอื้อมนิ้วยาวๆมาคอมเมนต์ด่าหรือขอบคุณหรือมาแสดงความคิดเห็นก็ยังดีนะครับ ลุงง้อก็ไม่รบกวนเวลาพวกท่านมากแล้วครับขอตัวไปก่อนขอกราบลาสวัสดีครับ